รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานกสทช.
ฮาตาริเย็นเนื้อเต้น
สวัสดีครับ สวัสดีกับบรรยากาศยามเช้าๆแบบนี้นะครับ หลังจากที่ มาตรการโควิดเริ่มผ่อนคลายลงนะครับ ผมก็ได้กลับบ้าน ได้มีโอกาสกลับบ้านมาแล้วก็ได้มาเที่ยวที่นี่ชุมชนบ้านหัวทุ่งนะครับ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมวิถีชีวิตในชุมชนนะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ และที่ไฮไลท์สำคัญเลยก็คือน้ำตก น้ำตกน้ำออกรูนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาว่ากันว่าจะมีแค่ช่วง สามถึงสี่ เดือนในหน้าฝนเท่านั้น ซึ่งตอนนี้เราก็มาถูกเวลาพอดีหน้าฝนพอดีครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมีผู้ใหญ่บ้านนะครับของชุมชนบ้านหัวทุ่งเนี่ยอาสาพาเราไปเที่ยว แต่ระหว่างที่เรารอผู้ใหญ่บ้านนั้น เราก็ต้องหาอาหารเช้าทานกันก่อนนะครับ ที่นี่นะครับบอกได้เลยว่าเป็นชุมชนธรรมชาติจริงๆ ซึ่งเราต้องหาอาหารเช้ากินเองนะครับในวันนี้ ไข่กำลังอุ่นๆเลยครับ เนี่ยหลังจากที่เราไปเก็บวัตถุดิบมานะครับ ที่นี่มีทุกอย่างพืชผักสวนครัวแม้กระทั่ง นี่เราผมได้ลำไยมาเป็น หลังจากเป็นของหวานแน่ ซึ่งวันนี้ผมเก็บไข่มาแล้วก็มีใบกะเพรา จริงๆพืชผักสวนครัวที่นี่มีมีเยอะมีแทบทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆคือผมทำไม่เป็น นะผมก็เลย หากินเองวันนี้ก็เลยทำกินง่ายๆ จะเป็นไข่เจียว ใส่ใบกะเพราเพราะเราจะไม่ผัดกะเพราตอนนี้ <laughs> เราไม่ทำอะไรยุ่งยาก ไข่เจียวใบกะเพรา น้ำพริกเห็ดลมนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าก็คือเห็ดหอมป่านั่นเองนะหากินยากไม่ใช่ว่าหากินยาก ผมยังไม่เคยเจอเลย <laughs> หากินไม่ค่อยได้นะครับ ต้องมาที่นี่นะฮะจะได้กินนะครับ ลุยก่อนที่เราจะไปชมวิถีชีวิตชุมชนกัน เติมพลังกันก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับมากเลย
ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่สิริวัลศรีเงินนะครับ เป็นเรียกง่ายๆว่าแม่หลวงน้องนะครับ
แม่หลวงน้องค่ะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหัวทุ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่จะพาผมไปเที่ยววันนี้นะครับ
ค่ะ
หลักๆวันนี้เรามีจะไปไหนกันบ้างครับ
เราก็จะไปดูข้าวแตนค่ะ
ข้าวแตนข้าวแตนนี่คือขนมอ่าเขาเรียกขนมพื้นเมืองใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ก็เป็นข้าวแตนโบราณ
อืม
แล้วก็ไปดูป่าชุมชน มีขุนน้ำรู
อืม
มีป่าไผ่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้วิถีชีวิตชาวบ้านด้วย
อืม
โดยพี่แม็กซ์จะได้ไปสัมผัสวิถีชาวบ้าน
ครับผม
ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปที่แรกเป็นอ่า
ข้าวแตน
ทำข้าวแตนก่อนเนาะโอเคครับ
ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเลยค่ะ
โอ้ตรงนี้เขาทำอะไรกันครับเนี่ย
อันนี้ทำข้าวแตนค่ะ ข้าวแตนก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เพิ่มมูลค่าของเม็ดข้าวที่นี่ค่ะ ก็ทำกันตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วเนาะ
อืม ทำมานานแล้วเหรอครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางเหนือเราเนี่ยค่ะ
ครับ
จะจะได้กินข้าวแตนเนี่ยก็ช่วงสงกรานต์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบ้านเราเริ่มการท่องเที่ยว
อืม
ก็จะมีของฝากติดไม้ติดมือไปอย่างเงี้ยค่ะ ข้าวแตนที่นี่คือเราไม่โรยไม่ไม่ไม่ราดน้ำตาล ไม่ราดน้ำอ้อย
อืม
แต่ว่าเราจะสบผสมเครื่องทุกอย่างนะคะ เอาไปในเม็ดข้าวเลย เพื่อจะ
ผสมลงในข้าวแล้ว
ค่ะ เพื่อจะให้ได้รสชาติของข้าวแตนจริงๆ ซึ่งข้าวแตนที่เนี่ยจะเรียงเม็ดนะคะ สวย เวลาทอดออกมาก็จะสวยฟู
อืม เพราะผมเคยเจอทุกที่เลยก็จะมีน้ำตาลราดข้างบน
ค่ะ
แต่อันนี้ก็คือไม่มีเลยคือคือผสมเข้าไปในข้าวอยู่แล้ว
ไม่มีเลย ใช่
อ่างั้นเดี๋ยวผมขอลองชิมดูก่อนว่า
ชิมเลยค่ะ
จะแตกต่างกับที่ผมเคยกินอ๋อแบบนี้นะครับ ก็จะเขาจะบางๆแล้วก็แผ่นใหญ่
บางๆค่ะ รสชาติของความกรอบเหมือนแครกเกอร์ไหมคะ
ได้รับรู้ถึงความอร่อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้าวแตนสูตรโบราณแบบนี้มีวิธีทำยังไงครับ
กินแล้วหยุดไม่ได้ <laughs>
สนับสนุนโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ใหม่ อีซูซุ ดีแมคซ์ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application
นี่ก็คือป่าไผ่ที่คนในชุมชนเขาเอ่อร่วมกันปลูกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
กว้างมากเลยพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบสองไร่ค่ะ สองพันกว่ากอ ไผ่ตรงนี้นะคะ เป็น เป็นไผ่สายพันธุ์เดียวค่ะ เรียกว่าไผ่บงกายค่ะเพราะว่า
ไผ่บงกาย
ไผ่ต้นไผ่แต่ละชนิดเนี่ย มันจะมีคุณลักษณะแตกต่างกัน ถ้า ถ้าป่าไผ่ที่ป่าในชุมชนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวสักระยะหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีดอกไผ่บานแล้วมันก็จะตายไปค่ะ แต่ว่าไผ่ตรงนี้ที่ชาวบ้านเลือกปลูก
อืม
เพราะว่าดอกไม่บาน แล้วก็ใช้ตลอดอายุการใช้งานที่เราจะดูแลรักษา ก็จะเพิ่มปริมาณของไม้เรื่อยๆค่ะ แล้วก็เป็นอาชีพให้กับชุมชนได้ค่ะ
และต้นไผ่ที่นี่ครับทางชุมชนเอาไปผลิตเอาไปเป็นเป็นอะไรบ้างครับ
ไปทำก๋วยค่ะเอาไปทำก๋วยค่ะ เอาไปทำไม้ค้ำลำไยก็ได้ แต่ว่า
อืม
หลักๆแล้วเนี่ยเราปลูกไว้เพื่อต้องการสร้างอาชีพเสริมให้กับคนในชุมชน
ครับ
แล้วก็ปลูกทดแทนในส่วนของป่าไผ่ป่าชุมชนนะคะ
อืม
ที่นี่เราเรียกว่าป่าไผ่เศรษฐกิจ ชาวบ้านจะใช้ส่วนใหญ่ก็เอาไปสานก๋วย
เนี่ยนะผมติดตรงนี้แหละไอ้คำว่าก๋วยนี่แหละ มันคืออะไร นะฮะมันอาจจะเป็นภาษาเฉพาะหรือว่าทางทางถิ่นทางภาคเหนือหรือยังไงฮะ
ค่ะ ทางถิ่นเนี่ยแหละค่ะ เรียกว่าก๋วย แต่ว่าเป็นตะกร้าที่ใช้ใส่ผัก
อ่า
เวลาขนส่ง
อืม
ไป ไปขนส่งตามตลาดอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ ไม่เน่า ระบายอากาศได้ดี แล้วก็ขาย ขายได้ตลอดฤดูกาลค่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วค่ะ จุดรวมตัวของกลุ่มแม่บ้าน ก็จะเป็นกิจกรรมร่วมกันนะคะ เวลาสานคนเดียวมันก็เหงาเนาะ มานั่งสานรวมๆกัน ก็จะได้ได้ผ่อนคลายกันด้วย
อืม
คุยเรื่องสารทุกข์สุขดิบไปกันไปด้วย อันนี้ก็เป็น ผลผลิตค่ะจากป่าไผ่เศรษฐกิจ ถ้าเราซื้อไม้เนี่ยก็ทอดละห้าบาทหกบาทอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าเราไม่ต้องไปซื้อเรารวมกลุ่มกันปลูก ถึงเวลาตัดก็ไปรวมตัวกันตัด แล้วก็ลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของการผลิตก๋วยด้วย
อ๋อลดลดต้นทุนด้วย
ใช่ค่ะ
เนาะ
แล้วก็ใกล้ๆ คนแก่ก็ไปสามารถตัดตัดแล้วก็ใส่ รถพ่วงมาบ้านได้เลยไม่ต้องเดินทางไปไกลค่ะ
อืม
ประหยัดเวลาด้วย
เท่าที่ผมดูผมว่าผมพอจะมองออกแล้ว อ่ะขั้นตอนแรกก็คือทำไอเหมือนจะเป็นเป็นก้นมันก่อนใช่ไหมครับ
ขั้นตอนแรกเราก็ต้องตัดไม้ก่อน
<laughs>
<laughs> ตัดไม้แล้วก็เอามาเอามาจักให้เป็นเส้นตอก
ครับ
แล้วก็เอาเข้าเครื่อง ก็ทำขนาดตอกเสร็จแล้วก็เอาเอาเอาไปตากก่อน แล้วก็มานั่งสานได้เลย
อืม
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่กาดม่วนใจค่ะเป็นตลาดชุมชนค่ะ
อืมครับ
เป็นสินค้าของศูนย์รวม ของชุมชนหลายๆในพื้นที่ค่ะ
อืม
เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรร่วมกัน ก็จะมีผลิตภัณฑ์จากของป่าด้วยผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านด้วยค่ะที่เป็นศูนย์รวมของสินค้าที่นี่ค่ะ
ครับ อ
เดี๋ยวจะพาพี่แม็กไปเจอกับอีกผู้ใหญ่อีกคนนึงนะคะ
ืม
เดี๋ยวจะพาให้
อ๋อ
ชมว่าของดีเชียงดาวมีอะไรบ้างค่ะ
ได้ครับ
ไปเลยค่ะ
ผมผู้ใหญ่นัทนะครับพ่อหลวงนัทนะครับเนาะ
ครับ
ร้านนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์จากสินค้าโอท็อปของหมู่บ้านนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์นี้ทำมาจากไม้มะม่วงทั้งหมดที่
อืม ทั้งหมดเลย
ใช่ครับจากไม้มะม่วงที่หมดอายุแล้วครับไม่ออกลูกแล้วแต่ทำด้วยฝีมือของชาวบ้านในหมู่บ้านครับ
อืม อ๋อ ครับ
มีโรงงานก็คือใช้ใช้ฝีมืออยู่ไม่ไม่ได้ใช้เครื่องจักรกลอะไรมากมายนะครับ
ครับ
สินค้าก็ จะเป็นราคาที่ถูกครับที่ที่ชาวบ้านใช้
อืม
ใช้แรงงานทำโดยไม่มีราคาแพงครับ
ครับ
ใช้เป็นของฝากเป็นของที่ระลึกได้ภาชนะครับใช้ใส่อาหารอะไรได้นะครับ
หลักๆอืม
ในตลาดตอนนี้มีทั้งหนูอบโอ่งแล้วก็จินส้มคืออาหารพื้นเมืองแล้วก็มีชาวบ้าน
อืม
ที่เอาผลผลิตทางการเกษตรหรือว่าผักสวนครัวที่ปลูกแล้วไม่ได้ขายก็เอามานั่งขายเหลือจะกินก็เอามาขายครับจะเน้นด้านเศรษฐกิจพอเพียงเสียมากกว่านะครับไม่ไม่เน้นธุรกิจครับ
อืม อืม ครับผม ก็เป็นตลาดให้คนในหมู่บ้านชุมชนมา
ใช่ครับ
มาใครมีอะไรอยากขายอะไรก็มา
ใช่ใช่ครับ
ค่ะใช่
แลกเปลี่ยนกันแล้วก็เป็นวิถีชาวบ้านที่ว่าเราสามารถช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตเรื่องโควิดนะครับแล้วก็ให้คนชุมชนอยู่ในชุมชนคือไม่ต้องออกไปซื้อขายข้างนอกนะครับ
เนาะ ครับ อืม ครับ
มีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันครับ ครับ
เดี๋ยวน้องฝากพี่แม็กไว้กับผู้ใหญ่นัดเลยนะคะเราไปเดินชมพี่พี่พี่แม็กอย่าลืมเอาหนูไหมคะ
ครับ ครับผม
<laughs> ต้องดูคนขายนะครับถ้าคนขาย
ค่ะ ค่
เออ
คนขายถามนี่ก็
ะ
เออคนขายเป็นผู้ชายครับ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวผมพาไปชมตลาดนะครับลองดูอาหารของวิถีชาวบ้านนะครับที่ในตลาดนี้เรา
ได้ครับ
ตั้งชื่อว่าตลาดม่วนใจหรือกาดนะครับกาดม่วนใจ
อืม
คือทำแล้วให้มีความสุขนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับผม โอเค
ไปดูกันเลยค่ะ
นะครับอ่าครับ
ครับ
สนับสนุนโดย
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ใหม่ อีซูซุ ดีแม็กซ์ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
ฮาตาริเย็นเนื้อเต้น
ร้านต่อไปจะเป็นร้านของกลุ่มแม่บ้านนะครับที่ จดวิสาหกิจชุมชนในด้านของการแปรรูปอาหารนะครับ
อ๋อ
ที่ขึ้นชื่อก็คือ จินส้มนะครับจินส้มหรือว่าคนภาคกลางเขาเรียกว่าแหนมนะครับครับ
แหนม
อันนี้จะจะไม่มีสารเจือปนนะครับจะทำทำจาก
ครับ
ของกลุ่มกลุ่มแม่บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องแม็กลองชิมดูนะครับ
โอ้ ขอบคุณครับ
ลองชิมดู ชิมดูรสชาติจะเป็นรสชาติแบบเหนือๆนะครับหลักก็จะเน้นที่กระเทียมนะครับ กระเทียมก็คือจากชาวสวนที่ปลูกกระเทียม แล้วก็เอาผลิตภัณฑ์มานะมามามาแปรรูป รสชาติพอใช้ได้ไหมครับ อร่อยไหมครับ
อันนี้เขาขาย
ห่อละยี่สิบบาท
ขายถุง ห่อละยี่สิบบาท
ครับ สามห่อก็ห้าสิบบาทขายให้ชาวบ้านนะครับ
โอเคสามห่อนี้นะครับ เป็นของผมเรียบร้อย
<laughs> สามห่อห้าสิบบาท
เดี๋ยวผมเอาขึ้นไปกินด้วย
ครับ
ไงก็ขอบคุณพ่อหลวงนัดด้วยนะครับที่พาผมเยี่ยมชมตลาดแล้วก็ยังให้ของฝากมาอีกด้วยนะครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ยังไง ฝากตลาดนี้ไว้หน่อยครับว่าตลาดนี้อยู่ที่ไหนยังไงครับ
อ๋อครับผม อ่าตลาดกาดม่วนใจนะครับ เป็นของชุมชนบ้านบ้านศรีสะอาดนะครับอ่าพิกัดจะอยู่เลยจากอำเภอเชียงดาวมา สอง กิโลเมตรนะครับ ติดกับถนนโชตนานะครับ
ใครแวะมาเที่ยวเชียงดาวนะครับก็เลยมาสองกิโลก็มาเจอกาดม่วนใจที่นี่ได้นะครับของชุมชน
เหนือ ครับ ครับครับผม ครับผม
ของสวยงามนะครับของดีแล้วก็ราคาถูกจริงๆรับประกันครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่าเขาเรียกว่า
ขุนน้ำรูค่ะ
อะไรนะครับ
ขุนน้ำรู
ขุนน้ำรู
ค่ะ
นะครับโอ้โหดูจากธรรมชาติมาได้จังหวะพอดีน้ำเยอะมากพอดีที่นี่มีมีความเป็นมาเป็นไปยังไงบ้างครับ
ก็ที่นี่นะคะ เดิมทีเนี่ยไม่ได้เห็นมีน้ำตกอย่างนี้นะคะแต่ชุมชนของเราบ้านหัวทุ่งเนี่ยค่ะ
อ่า
ช่วยกันอนุรักษ์ในเรื่องของทรัพยากรป่าไม้
อืม
ให้ให้ให้ฟื้นตัวขึ้นมา ที่นี่เนี่ยที่เราเห็นที่เราอยู่ทั้งทั้งหมดเนี่ยนะคะ จะเป็นพื้นที่ป่าไม้สัมปทานเมื่อก่อน
ครับ
ค่ะ พอป่าที่นี่ถูกสัมปทานอ่าก็ตัดไม้ ตัดไม้ที่มีมูลค่า เช่นไม้สัก ไม้ประดู่ไม้อะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
แล้วพอมันเป็นพื้นที่โล่งเตียน ก็มีการจับจองทำไร่เลื่อนลอย
อ่า
ค่ะพอพอพอทำไร่เลื่อนลอย ที่นี่มันไม่มีต้นไม้ มันก็เกิดความแห้งแล้งค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเองเนี่ยหมู่บ้านน่ะก็ประสบปัญหา เพราะว่าทำการเกษตรอยู่แล้ว
ครับ
ต้องใช้น้ำเป็นหลัก น้ำก็ไม่มีทำการเกษตร อ้าวแล้วทำไงก็สมัยก่อนเนี่ยเราก็ผนวกกันด้วยในเรื่องของความเชื่อ
อืม
ก็รวมตัวกันว่าที่เนี่ยมันเป็นขุนน้ำก็เริ่มรักษาให้ฟื้นตัว โดยการจัดการระบบเหมืองฝาย ซึ่งเขาจะเคารพในเรื่องของแก่เหมืองแก่ฝายมาก เหมือนเป็นผู้ใหญ่บ้าน แต่เป็นผู้ใหญ่บ้านในเรื่องของดูแลในเรื่องของน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ
ก็ใช้ระบบเนี้ยค่ะ เข้ามาฟื้นดูแลไม่ให้ใครเข้ามาลุกล้ำหรือทำลายพื้นที่ตรงนี้
อืม
แล้วก็จากนั้นมันมันก็ฟื้นตัวขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็มีน้ำกลับมาให้ใช้อะค่ะ
อืม
เราก็จะผนวกกับในเรื่องของอ่าพิธีกรรม ศาสนา ความเชื่อที่เห็นเอ่อใช่
เช่นผูกผ้าตามต้นไม้ใช่ไหมครับ
ค่ะนั่นก็เป็นความเชื่อของชาวพุทธว่าเนี่ยถ้าผ้าเหลืองนะต้นไม้เนี่ยได้รับการบวชแล้วก็ไม่มีใครตัด
อืม
ต้นไม้ก็จะฟื้นตัวขึ้นมาค่ะ
อืม ครับแล้วพี่มีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่ชุมชนเนี้ยได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียว
ค่ะก็รู้สึกว่า เป็นแรงผลักดันหนึ่งนะคะซึ่งรางวัลลูกโลกสีเขียวเนี่ยเป็นรางวัลที่สร้างแรงผลักดันในในกระบวนการของคนทำงานเนี่ยให้มีให้มีกำลังใจ เป็นรางวัลที่เชิดชูเกียรติให้กับชุมชนที่ร่วมกันรักษาทรัพยากรที่ยาวนานมีการแบ่งปันและใช้ผลประโยชน์รู้รัก
ครับ
รู้จักใช้รู้จักรักษาร่วมกันเนี่ยค่ะและสิ่งที่สิ่งที่สำคัญที่สุดนอกจาก
อืม ครับ
ลูกโลกสีเขียวที่ได้รับแหละ
อืม
เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในในเรื่องของการผลักดันให้ให้หมู่บ้านชุมชนรอบๆของเราเนี่ยค่ะเป็นชุมชนที่อนุรักษ์ทรัพยากรร่วมกันและแผนของในหมู่บ้านเองเนี่ยเราตั้งใจที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้และแบ่งปันความรู้ให้กับพื้นที่อื่นเพื่อเข้ามาศึกษาและวิธีการในเรื่องของการจัดการทรัพยากรเชื่อว่าหลายๆพื้นที่นะคะสามารถจัดการได้แต่เขายังไม่มี
อืม ครับ อืม อืม
องค์ความรู้ที่เป็นระบบในการจัดการเหมือนกับเราแต่ถ้าได้มาเรียนรู้กับเราร่วมกันด้วยและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันด้วย
อืม ครับ
ทั้งทั่วประเทศอะค่ะในในในประเทศไทยก็จะมีพื้นที่ของทรัพยากรที่เพิ่มขึ้นค่ะ
เนาะ
คือในเมื่อเราเรียนไม่สูงเนาะแต่เรามาทำในสิ่งนี้เรามีความสุข แล้วเพื่อนๆทุกคน ก็ให้ความรัก และความเอาใจใส่ แล้วเราก็ทำให้ พี่น้องชาวบ้านทุกคน ยอมรับเราแล้วเราก็รู้กับตัวเองว่าเราอะควรจะทำในสิ่งใด ทุกๆครั้งที่ผ่านมาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำได้แบบนี้ ถึงจะเหนื่อยแต่ก็มีความสุขค่ะ
มาถึงวันนี้นะคะก็รู้สึกภูมิใจค่ะภูมิใจที่เราเองก็เป็นศูนย์รวมของทุกคนในหมู่บ้านแล้วก็สร้างความศรัทธาให้กับ คนในหมู่บ้านมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะนำคนในหมู่บ้านทั้งหมด มาร่วมกันทำกิจกรรมกับเราได้ แต่เพราะว่าเราทำงานทุกครั้งเราเห็นถึงการทำงานของในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านเป็นศูนย์รวมของปวงชนชาวไทยและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเรา เราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ท่านได้เพื่อตอบแทนพระคุณของแผ่นดินแล้วก็มันสร้างความภูมิใจให้เราอย่างยิ่งค่ะ
จากความตั้งใจในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของบ้านหัวทุ่งทำให้เราได้มีโอกาสมาสัมผัสสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆแบบในวันนี้นะครับร่วมติดตามและให้กำลังใจชุมชนบ้านหัวทุ่งในการเข้ารับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ ยี่สิบ ได้ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านการถ่ายทอดสดทาง Facebook วารสารลูกโลกสีเขียวครับ
พบกับสินค้าหลากหลายจากแบรนด์ดังทั่วโลกที่ให้คุณได้เลือกช็อปได้แบบไม่ต้องมีไฟลต์บิน พร้อมบริการ Home Delivery ส่งฟรีถึงบ้าน และคุ้มค่ากว่าเดิมเมื่อช็อปด้วย Cash Card พร้อมส่วนลด on top และร่วมฉลองวันเกิดในรูปแบบ Live Streaming พร้อมกิจกรรมความสนุกมากมาย และบริการสุดพิเศษ King Power Personal Shopper ชวนกันมาช็อปได้แล้ววันนี้ที่ King Power รางน้ำพัทยาและภูเก็ต หรือช็อปผ่าน สอง ช่องทางการช็อปใหม่ได้แล้วที่ King Power Call to Shop และ Chat to Shop พบกับความพิเศษนี้ได้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด ตุลาคมนี้เท่านั้น อีซูซุรับรางวัลแบรนด์น่าเชื่อถือสูงสุดแห่งปี พร้อมรางวัลพิเศษ Green Innovation Brand Award โดยนิตยสาร Brand Age ซึ่งเป็นผลจากการสำรวจและวิจัยความน่าเชื่อถือของแบรนด์ รวมถึงปัจจัยที่ทำให้เกิดการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคทั่วประเทศ โดยแบรนด์ Isuzu ได้รับคะแนนความน่าเชื่อถือเป็นอันดับหนึ่งในหมวดยานยนต์ กลุ่มประเภทรถปิกอัพ นอกจากนี้ยังได้รับรางวัล Green Innovation Brand Award ซึ่งเป็นการคัดเลือกแบรนด์ที่มีความโดดเด่นมากเป็นพิเศษ ซึ่งมีนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อมสู่สังคมเสมอ และมีบทบาทสำคัญในกิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมต่างๆอีกด้วย
ขอขอบคุณ
ใหม่ อีซูซุ ดีแมคซ์ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ช็อป King Power ออนไลน์ได้ง่ายๆ พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
บริษัทฮาตาริอิเล็กทริกจำกัด
It's a great day, I'm feeling good. Oh, the possibilities of what I could oh, do with the world at my fingertips. My imagination brings a smile up to my lips. Oh, fascinated, I'm moving.